ข้อที่สาม
ต่อไปลงสียังไงให้เนียน ลงสียังไงให้เนียน มัน เดี๋ยวครูแซคมีตัวอย่าง ลงสียังไงให้เนียนเดี๋ยวดูกันนะว่ามีไหม ลงสียังไงให้เนียนเดี๋ยวพี่เบสขอนี่นะครับ ลงสียังไงให้เนียนเดี๋ยวครูแซคจะมี ตัวอย่างจากคลิปแล้วกัน จากคลิปอันนี้คลิปที่ครูแซคเก็บไว้ เพื่อประกอบการเรียนการสอน อันนี้คลิปนะครับ ลงสียังไงให้เนียนอันดับแรกคือต้องใจเย็นๆนะครับ
กินบ่ กินบ่
ต้องใจเย็นๆ ถ้าเราใจร้อนเนี่ยเราจะลงสีไม่เนียนนะครับ อันนี้จะเป็นการ ไลฟ์สดแล้วก็อธิบาย ครั้งที่2ของครูแซคนะครับกับการที่จะดูงานสักของครูแซคไปด้วย นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับเราจะตั้งเข็มค่อนข้างตรงนิดนึง แล้วก็ขยับเข็มแคบๆแบบนี้ เพราะว่า หลายคนเนี่ยก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปั่นเข็มหน้ากว้างนะครับขยับเข็มหน้ากว้างๆเห็นไหมครับอันนี้คือติดเลย จังหวะแรกที่เราเช็ด จังหวะแรกที่เราเช็ดเนี่ยคือ ถ้าเกิดเราเห็นสีนี้แสดงว่าติดแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเช็ดแล้วเห็นสีเนี่ยแสดงว่าติดแล้ว แต่ทีนี้ติดเนียนหรือไม่เนียนหรือว่าติดเต็มหรือไม่เต็มเนี่ย เราต้องดูอีกทีหนึ่งต้องใช้อาศัยประสบการณ์นะครับถ้าเราวนเข็มกว้างๆเนี่ยมันก็จะไม่ติด อันนี้ของครูแซคก็จะย้ำในส่วนที่มันจะยังไม่เต็มเมื่อกี้ แต่ไปนิดเดียวก็ติดแล้ว ที่เหลือก็ขยับมาพื้นที่ใหม่ นะครับ
เช็ด ปุ๊บ
เช็ด เห็นสีแล้วติดแล้วผ่านกระดาษทิชชู่ก็ชุบน้ำนิดนึงนะครับ อันนี้ครูแซคก็จะพยายามเชื่อมสีระหว่างสีเข้มกับสีกลาง อย่างเงี้ย ปึ๊บเนี่ยเช็ดแล้วติดแล้ว ผ่าน ปล่อยผ่านเห็นไหมเนี่ยจังหวะที่ครูแซคปล่อยเข็มมาฟืดยาวๆมันก็ไม่ติดนะครับแต่ว่าตั้งใจเพื่อที่จะรอสีให้มาเชื่อมกัน นะครับ อันนี้เป็นไลฟ์สดให้ความรู้มือใหม่นะครับสำหรับคำถามที่3เนาะ
ครับคำถามที่สาม
คำถามที่ 3
แล้ววันนี้เราคัดมา15คำถาม อันที่จริงมีเยอะกว่านั้น
ก็ประมาณนี้ จริงๆมีเยอะมาก อันนี้คือเวลาลงสีนะครับลงยังไงให้ติดนะครับ โอเค
ข้อที่